อยากถ่ายด้วย
แบบแก เอา record แล้วแบบนี้
ลูกชิ้นเด้งอยากถ่ายด้วย
น่ารัก น่ารักที่สุดเลย
มันถ่ายภาพแบบภาพแชะได้ปะ
ได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ภาพแชะ
ได้ แต่ต้องเปลี่ยนจากวิดีโอเปิดแล้วก็ record ถ้ากดข้างๆคือปิดเลยแต่ถ้ากดปุ่มข้างบนนั้นก็คือปิดคลิปเฉยๆไม่ได้ปิดกล้อง
ยังไงอ่ะซูมยังไงอ่ะ
เห็นไหมคะตอนนี้ซูมอะ
เป็น renal เป็นมีการอุดกั้นนะ
จะทำให้การไหลเวียนของเลือดที่ผ่านเยื่อไตลดลงค่ะทำให้ GFR หรือว่าการกรองเลือดของไตลดลงซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันและก็โรคไตเรื้อรังที่จะนำไปสู่ไตวายระยะสุดท้ายได้ค่ะ
ทอย
ต่อมานะคะเนื่องจากคนไข้ของเราเนี่ยมีความดันโลหิตสูงนะคะต้องเป็นว่า RAS ที่มันกระตุ้นในส่วนของความดันโลหิตยังไงนะคะก็คือตับจะผลิต angiotensinogen นะคะแล้วก็ไตจะผลิตเรนินนะคะไปเปลี่ยน angiotensinogen นะคะเป็น angiotensin 1 ทีนี้เรนินจะถูกกระตุ้นเมื่อไหร่นะคะ
ความรุนแรงของ complex นะคะจะแปรผันตรงกับความเข้มข้นของไมโครโปรตีนในตัวอย่างค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะจะเป็น gold standard ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจ protein test strip ค่ะใช้หลักการของ protein error ของสารบ่งชี้ค่ะ เมื่อทำการทดสอบใน pH ที่ควบคุมค่าให้คงที่อัลบูมินจะทำปฏิกิริยากับสาร tetrabromophenols sulfonphthalein ทำให้มีการเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเขียวเป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ การทดสอบนี้จะใช้เป็นการตรวจ
เป็นต้องตรวจ 24 ชั่วโมงไหม สมมติว่าไม่ว่างเก็บรอ 24 ชั่วโมงอะแล้วจริงๆ คนไข้คิดว่าคนไข้ที่เป็นส่วนใหญ่glomerulonephritis เนี่ยจะมีปริมาณปัสสาวะยังไงด้วย เด็กๆคิดว่ามันจะปัสสาวะออกเยอะไหม
ปัสสาวะน้อยค่ะ
เออใช่ไหมปัสสาวะออกน้อย เราเรียกว่าอะไรคะปัสสาวะออกน้อย400 ml 400 cc ใช่ไหมคะ ปริมาณของยูเรียที่ออกมาเรียกว่า oliguria นะคะ แล้วนอกจากมีปริมาณปัสสาวะแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่สามารถบอกได้ อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็มีโปรตีนได้ แต่ไม่ต้องจะเป็นตรวจถึง 24 ชั่วโมง
RBC cast ค่ะ
ก็คือตรวจ urinalysis จะต้องพบ red blood cell cast นะคะ หรือว่า
ได้แล้ว
ไปไหนเพลงฟิวฟิว
ต้องเป็นผู้แบบนี้เพราะว่าเขาจะได้เห็นมุมกว้าง
ใช่ต้องถ่ายมุมสูงหนึ่งสองสามปิดทอแล้ว3 เทอม 1
ใจที่ดี
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหกรรมไฟมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวงค่ะทุกคน
ปฏิบัติตามกันหน่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคะ
เราจะไปดูเครื่องเล่นกันต่อว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างไป
ใช่ค่ะ
อย่าเอาทรัพย์สินมีค่าไว้ข้างหลัง
เด็กโง่
อันนี้ดีอันนี้เป็นกระต่ายน่ากลัว เหนื่อยอ่ะ
อันนี้เด็ก MTV คุณเล่นอันนี้แล้ว
ไอดอล
อยากไปเล่นสไลเดอร์ เขาจะปล่อยพวกคนใหญ่ไป
ทำไมน่ารักสวยจัง โอ้ย กูไม่เป็นกำลังคะแนน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดบ่อนนท์ที่เดิมเพิ่มเติมก็คือ ไม่มีอะไรมากทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์รถก็จะเยอะ แล้วก็ตอนนี้ริมหาดเนี่ยก็มีของขายค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง ไป สามทุ่ม 44นะทุกคน
ได้
มันมีตัวรอยยี่ด้วยนะแม่ ตัวนี้ รอยยี่ ตัวนี้30 บาท 20 บาท
เอา30
ได้แต่เขียนข้อความว่ารัก ได้แต่เขียนทุกวันให้เธอ กลับมานอนละเมอตัวเธอจะรู้อะไรบ้างไหม อยากจะพูดสักคำว่ารัก แต่ก็พูดได้เพียงข้างในหัวใจ จะต้องบอกเธอยังไง แต่คงดีถ้าเธอคิดตรงกันกับฉัน
ฟองน้ำอ่ะ ดูไม่อันนี้ของมิ้วใช่ ของมิ้วไม่โป๊